เรื่องของเดียวเอง ฮะ ผมกับพี่โหนง
รุ่นเดียวเองไหม
รุ่นเดียวกันครับแค่อยู่ข้างๆผมเนี่ย ก็ไปเดินซื้อไปเรียนเหมือนกัน
นี่แน่
ไม่จ่าโรงเรียนแต่ตอนเป็น
วันฟัง
โรงเรียนจ่าใหม่มันเป็นเรียกว่าอะไรเป็นหัวหน้า
นี่แน่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เป็นหัวหน้า
วันจันทร์เหรอ
ของสนาม
เรื่องนี้อยู่ตรงนี้
เจไดเมื่อไหร่จะเปิดเทอมมาเจได
ที่ตอนเขาไอ้พวกไอ้กรมสหอยู่กับเขาเยอะไง
มาดูขนมปัง
เอ้ย
ไม่กิน
ข้าวละ ยืมโทรศัพท์โดนอาวี
ไม่เอาชัด
ไม่ใช่พี่
ความจำเต็ม
อ๋อ มึงกี่กิกเนี่ย
ของผมแค่
100 กิกไม่ใช่เหรอ
16เองพี่
เมื่อก่อน
อ๋อ
เนี่ย7 พัดเนี่ยใช้อีกไม่นานก็จะอวสานแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
เอา
อะไรกันเบียร์ปะ
เนี่ย เมื่อกี้เหมือน แต่ว่าเข้าไปเอฟสู่จุดกลางเต็นท์ ทุกเม็ดเลยอ่ะอ่านตอนเนี้ย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อ่านหมดประมาณ
เนี่ยอย่างเงี้ยทำแบบพี่ตามพี่ตามทำให้ดูพี่ตามจะได้ทำแบบนี้จะได้
50-60,000
ไม่รัก
แบบนี้
อืมไม่รักพี่หมูแล้ว
เอามานี่
รักพ่อดีกว่านะไม่รักพี่หมูแล้ว
หนูกลัว
ขนาดผมไม่ค่อยได้เจอมันเลยที่กรม
ไม่คิดว่าจะเป็น
ใคร
ไอพีทผมไม่ค่อยเจอมันที่กรมเลย
ได้ ใหญ่ เสียงอะไรอ่ะ
จริงๆมันน่าลานะเพราะว่า พอรู้ว่าเป็นอ่ะมันต้องหยุดก่อนไปซื้อกาแฟก่อนไหม สั่งเหรอ โหแค่นี้ออกกินอะไรออกซื้อเนี้ย
ที่ไอพีทเนี่ยมันเหมือนว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง
ขนมปังน่ากิน
ตั้งแต่แต่ก่อนเราแล้วใช่
ใช่มันเป็นภูมิแบบภูมิมันน้อยกว่าเราอ่ะ ไม่ได้เป็นเอดส์นะแต่ว่าเป็นภูมิต่ำ
หมายว่าภูมิคุ้มกันในร่างกาย
ภูมิอ่ะภูมิต่ำแล้วก็แพ้อะไรเงี้ยง่าย
แต่ก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ
ปกติ ปกติอะไรกินอะไรร่วมกับเราได้หมดแหละแต่ว่าคราวนี้ ต้องแบบไอพีต้องกินแยกช้อนอ่ะ แยกช้อนมีช้อนกลางอะไรเงี้ยถ้ากินด้วยกันนะ แต่วันที่ไปกางเต็นท์อ่ะมันย่างแล้วกินเลยแล้วจานไทยานจานมันผ่านความร้อน ไอ้ว่ามันเป็นคนไอ้เราไม่ได้บอกคนอื่นไงแต่ว่าไอ้ว่าเป็นคนจัดแจงเรื่องอาหารเป็นคนคุมอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยู่ได้ปกติ
สบาย
เพราะว่าถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวกลัวคนอื่นมันจะกลัว
ใช่
มันจะไม่สนุก
ทำไมเราไม่ไปเช่าเต็นท์ที่วัดวะ
จะโห
แค่วันงานบวชไม่เห็นเหรอเบลเลอร์เลย
อ่ะจะไปยังไง
เอาสแลนกลางรอบ
รอบหน้าเดี๋ยวให้พี่แจ๊คเขาหาให้
ๆได้ไหมครับที่ว่าเอาสแลนที่เหลือ
เออก็จบเลยนะ
ไม่
เต็นท์ที่วัดนะนอนได้ทุกคนเลยหญิงไม่ต้อง
มีใช่ไหม
ที่ผมไม่มีอยู่นะ
เขามีแฮมเบอร์เกอร์ไหม
ให้แจ็ค
เนี่ยเขามีแฮมเบอร์เกอร์ไหม
ไม่
นี่
ของพี่เป็นอย่างนี้
แก๊สปิกนิกก็มีสองเออเอาแก๊สแพ็คอะ
4,000
แต่เต็นท์นะพี่
ราคาโปรนะ
แค่ที่เต็นท์ใช่ไหมครับตรงกลางผม
เป็นที่หมาย
แล้วหมูไม่ต้องไปผมไป
ไปเถอะ น่าเสียดาย
หมูบ้าน
เพราะว่าเด็กๆไม่ไปอยู่แล้วไง พี่ไม่เอาเด็กๆไป
บ่ายก็เหรอรอบเนี้ย
มันไปไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่มีเน็ต
นะ
เอาไม่มีเน็ตนะ เนี่ยจะโดนอบรมเปล่าวันนั้นโคตรกลัวเลยแบบไม่บอก
ไม่ถึงขั้นแบบไม่มีเลยนะ
หลังบ้านเนี่ยได้หมดอะล้างก่อนนะ
ได้หมดเลยพี่
ล้างก่อนนะ
ยัง
มาเลยตู้ปลา ตู้ปลา